ดื่มสมุนไพรไบโอทีแล้วดีอย่างไร
ซื้อมากินปรากฏว่าเบา เบาแข้งเบาขาเบาตนเบาตัว
ร่างกายก็สมบูรณ์ขึ้น
คันเบาหวานขึ้นมันสิปวดนี่ อันนี้คือจั่งเบา บ่ปวด ก็ว่าแต่ของไข้ล่ะ คันมันขึ้นนี่มันสิปวดนี่โลดเนี่ย <laughs> รู้จักโลด คันเบาหวานขึ้น บ่ปวด ความดันก็สิบ่ปานใดดอก เพราะว่ามันบ่ปวด หัวบ่ปวด ท้ายทอยบ่ปวด
เป็นเบาตนเบาตัว ขาก็เบา ขาก็บ่ขาด
แต่พอท่านกินก็โอ้ เป็น เบาหวานขึ้นหลายค่ะ แล้วก็ขานี่ก็งอบ่ได้เลย ขาที่สะโพกหลุดน่ะมันงอบ่ได้ วันนี้กินแล้วก็นั่งพับเพียบได้ค่ะ นั่งพับเพียบพับขาได้ ตีนชามือชาเนี่ยก็เซาไปแล้วค่ะ
สมุนไพรไบโอทีไบโอทีสนใจติดต่อสั่งซื้อและสมัครเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อเบอร์โทรนี้